ผู้เห็ุพิษแล้วให้ไปแก้กันเองแล้วก็กำหนดคักแนได้ว่าทานั้นทานี้มือถ้าบ่อเหตุต้องมีมาตรการนั่นนีเ่เขาเคยใส่มาตรเหล่านี้บ่โกงกันเรื่องน้อยๆกับพวกเฮากด้ปฏิบัติวินัยแต่ว่าอันนี้ปัญหาใหญ่ๆแต่พวกเฮาเห็นอย่างบ่ได้มันกต็ตกอยู่ในคำพังเพยที่ว่าขีสร้างรอดขี้มอดค่าบนได้อ่อนแลวก็แทงบนได้แข็งและก็ลบ ข้าพเจ้าขอมีคำเห็นเกี่ยวกับวิธีการแก้ไขเพราะว่าเวียกงานกวดกากวดสอบนี้เขากับเว้ากันมาหลายละแบบนี้ก็ตามที่ท่านสสหลายท่านได้เว้าแหละเดี๋ยวนี้อิงตามมาตรา 108, 10 9, ส8อแปดส่เก้าสามิพสบับปรปับปรุงของกฎหมายอขององค์การกวดกาที่บอกว่า อันพลโครงการกวดกาแล้วและเอาไปให้องค์การจะตั้งนั่นน,นไปแก้ไขของเป้าหมายนะมันคือสิบโบได้ดอกทานประธานผู้เหตุพิษและให้ไปแก้กันเองแล้วก็กำหนดคักในได้ไดว่าเท่าน,นั่นทอนนี่มือถ้าบ่อเหตุต้องมีมาตรการนั่นนี่เฮาเคยใส่มาตาเรเหล่านี้บอลเสาแปดเสาาสามบับปรปุงขององค์การกวดของกฎหมายว่าด้วยการกวดกาแห่งรัฐฉะนันข้าพเจ้าเสนอว่า อันนี้ถือว่าาบ่ปฏิบัติกฎหมายบันี้ถ้าถ้าหน่วยถ้าเป้าหมายบปฏิบัติกฎหมายองค์การกวดการกวดสอบมีิธิ์อย่างแน่ต่อตอนนี้ถ้าวันนี้ติก,กรรมเฮามีปัญหาจังส่ข้าพเจ้าเสนอขอบแก้บ่าให้ระบุแบบนี้เนาะให้ซิิดไปก็ได้สิเป็นองค์การตรวดสอบและองค์การกวดกาก็ได้มิซิ์สัส่งฟ้องเพราะว่ามันแจ้งเลยคันสีเว้าคันมอบให้นะถือว่าสังส่งสัง่งนนเฮาสั่งฟ้องได้ สีจบอยู่ก่อสอบหรือสีจบอยู่กอการอันนี้ออกแบบสวยกันขั้นสั้นนี่เฮาบุกถือแก้ไขได้จักเถื่อเนาะขั้นสี่เว้าอันนะ่ะให้ผู้เหตุพิษมาแก้กันนี่คือสี่ยากอยู่ท่านประธานเพราะว่าอาดีตท่านนายกหลายสมัครหลายทานก็ได้เว้าเนาะว่าถ้าบกแก้ก็ให้แก้ผู้บกแก้แล้วคํานี่สิศักดิ์ได้แนวใดขั้นเฮาปฏิบัติ กฎหมายสรุปแล้วพวกเขาบปฏิบัติกฎหมายแล้วรวมทั้งสภาของเขาว่าเขาสิทธิดต,ตามกฎกาองค์กรหรือหน่วยงานเรานั่นแนวใดว่าให้ปฏิบัติกฎหมายจะเฮ็ดวิธีใดตัวนี้ข้าพเจ้าขึดว่าถ้ามีปัญหาอยู่กฎหมายเขาแก้อยู่กฎหมายบ่ให้ระบุแบบนี้ระบุแบบนี้ไปบ่ฮอดใส่ดอกทานประธานเนาะฉะนั้นอาจจะให้สิทธิ์ขอเสนอว่าให้สิทธิ์อันนาะกวดสอบหรือกวดกา เฮ็ดจังใดก็ได้ให้สร้างฟ้องเป้าหมายได้ถาว่ามันชัดเจนแล้วเนาะอันนี้มันตัดขั้นตอนแทนที่สีทรงให้อายการขั้นตอนมันอึกระถือลดเพราะาอันนี้มันเรื่องระดับชาติเรื่องที่ต้องโซ่ให้มหาชนเห็นว่าพวกเขาเอาจริงเอาจังข้าพเจ้าคิดว่ามันจะแก้ไขได้เนาะอันนี้ขอมีความเห็นนะนะในเสนอวิธีการแก้ไขแนวนั้น,น,นต้องตัดสินใจบุกทะลุเนาะท่านประธานเพราะว่า พวกเาขาคาดหวังหลายว่าจะเห็นผลในสมัยนี้ถ้าว่ามันเกิดขึ้นในสมัยของพวกเขาในสุดนี้ก็ถือว่าเป็นของควนไห้สมาสิกสภามัตุคฐานนี่แหละที่พยา,ยามเหตุเวียกยังเอาจริงเอาจังในเวียกงานเหล่านี้แต่ปรากฏว่าพวกเขากบผู้สึกท่อคือกันเดนะเพราะว่ามีแต่มาเว้ากันซือ,ซอแต่บ่เห็นวิธีการแก้ไขเงินกับมหาศาลเนาะอันนี้แมน ข้าพระเจ้าอยากเสนอวิธีแก้ไขแนว้ั้น,นันท่นทานประธานเจ้าขอขอบใจแต่ามาเบิ่งแล้วครับพระเจ้าถอว่าในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาแห่งชาติเป็นตัวแทนของประชาชนต่อกับตัวเลขตัวพาต่างๆที่ทั้งสององค์กรในรายงานไปหันก็ามาเบิ่งแล้วครับมันก็เป็นจํานวนที่ลวงลายค่ะและว่าสันสานอ่ก็เป็นห่วงเป็นใยก็ย,ย้อนสาเหตุนีนบ่จึงเหตุให้สภาพเศรษฐกิจ ให้เงินเฟอ้อของบานเฮานี่มันจริงนับมือหุ่นแห้งขึ้นแล้วก็หาทั้งทางแก้ไขบ่ได้ข้าพเจ้าว่าถ้าพวกเฮาเห็นปัญหาเห็นตัวเลขที่เหตุพิษต่อระเบียบวินัยการเงินและได้หับการแก้ไขนยาหรือบ่ตากปัญหาเรื่องการแก้ไขไฟเงินเฟ,อฟ้อเศรษฐกิจฟืดเครื่องที่ตกไปครับพระเจ้าว่าอันนี้มันมีส่วนเกี่ยวพันกันคืนอยังสั่นท่านประธาน เมื่อกลัวเทนจเนาะหลายพันตื้อแต่โบเห็นอยังไอ้นี่นี่กะพวกเฮากิดมีกฎหมายเนาะคันว่าอยู่ในสังคมปัญหาเล็กๆน้อยๆเนาะเป็นต้นปัญหาคดีสอโกงกันเล็กๆน้อยๆกับพวกเฮาก็ได้ปฏิบัติวินัยแต่ว่าอันนี้ปัญหาใหญ่ๆแต่พวกเฮาเห็นอย่างบ่ชดยมันก็ตกอยู่ในคำพังเพยที่ว่าขี่สร้างรอดขี่หมดค่าบนด้อ่อนแล้วกะ แขงบ่ได้แข็งแล้วก็ลบอันนี้ที่ว่าถือว่าความคงคอยควหวังควบประสบเล่า,วา man, พวกเ้นานี่กรโดยเฉพาะแมนพนักงานทหารประสาชนผู้และได้หน่อยนี่แหละก็มีควมน้อยเนื้อต่ำใจหลายต่อคับผลศักซิ์ของกฎหมายที่เขามีในนอกจากสององค์กรน,นี่แล้วทีเหตุหนาทีอย่างเข้มแข้งให้แก่ผัก แกหลักองเฮาในการคุ้มครองบริหารประเทินศาสตรส่วนสภาประชาชนแข้งประชาสภาประชาชนแข้งหรือว่าสภาแห่งชาติพวกเฮาก็มีพลลัพบทบาทมีสิิทธ์หน้าที่ในการเฮ็ดหน้าที่นี่คือกันแต่ว่าถ้าว่าปัญหาที่พวกเฮาได้กรดสอบเห็นนี้บ่ได้มีการแก้ไขจังได๋นะครับพระเจ้าว่าพวกเฮาสิเฮ็ดจังได๋เนาะหรือว่าสิเขียนเป็นตัวเลขตัวผ้าป้าไปย,ยังซีคือเก่าบ่แอกอบ่เฮ็ดหยังแล้วมันก็สิมีความายไหมครับพระเจ้า อันนี้นี่น่าเป็นห่วงแทๆ้ๆครับพระเจ้าหรือว่าผู้ที่ถือทอดทิ้งหรือว่าองคอ์กรใดที่ว่าถือกล่าวถึงเนาะข้าสนกับมาสีแจงข้าม,มันบ่มีมูลความจริงอ้าวบริเฮตเลยบริเมนค้ามิดของขพระเจ้านี่ก็มาสีแจงแล้วก็จบไปถ้าว่ามันสัจธรรมแท้ครับพระเจ้าขอมีคำพิจารณาประธานขอขอบใจต่อกับการตรวจสอบกวดการนี่ครับพระเจ้าอยากเสนอว่า ควรบอกขวดกาในภาคธนาคารในการปล่อยสินเสือปัจจุบัน,นมีหางเสียงของประชาชนและนักธุรกิจนี่ซองแสงลายต่อกับบัญหาระา่าปล่อยสินเสือก็เฮียกเอาเปอร์เซ็นต์เท่านี้เท่านั้นขึ้นมาอันนี้ก็สั่งความนักหน่วงให้แก่ภาคธุรกิจอยากได้เงินไปลงทุนแต่ก็ตองได เสียอันนี้อันนั้นก็ไปแห้งบวกเขาตืมอันนี้นี่มีปัญหาอันนี้ปราษาสนสองแสงมาเนาะแต่ว่าจริงหรือเท็จประการใด้นี่นก็ขอให้ไปกดกาเบิ่งตืมเนานะข้าพเจ้าอยากเสนอแ้วปัญหาหนึ่งอีกนี่เกี่ยวกับอยากเสนอได้เบิ่งขึ้นนี่มันเกี่ยวกับการเก็บอากรทีดินอากรที่ดินนี่มีทางเสียงมีการส่องแสงว่าการเก็บอากรทีดินนี่ มีบางบอนเป็นดินบริการแต่ว่าเก็บเป็นรูปแบบดินอื่นๆเป็นดินเกษตรกรรมเป็นดินอื่นแม้กระทั่งดินสนามกรอบจำนวนหนึ่งก็ยังเก็บเป็นบริการแทเทก็ยังเก็บเป็นดินเกษตรกรรมอยู่สินะอันนี้นี่ขอให้คนคว้าพิจารณาบังเสนอตืมแล้วปัญหาหนึ่งอีกนี่ครับพระเจ้าอยากเสนอต่อกับ สิทธิและนาทีของทั้งสององค์การซึ่งกฎหมายก็ได้แกไปแล้วแกลายหนละปรับปรุงไปแล้วแต่ว่าก็ยังผู้สึกว่าทั้งสององค์การในยังบท่านมีอำนาจอย่างเต็มตัวในการแก้ไขบัญหาผลของการกวดการและกวดสอบก็ยังคือท่านสอสอได้ยกขึ้นเมื่อกี้ ย้อนเป็นน้ำกฎหมายนี่บอกหรือว่าจริงบอสามารถที่จัดตั้งปฏิบัติเก้ได้ยังเป็นหุปธรรมหลายอันที่ก็ยังสะสมอยู่ถึงว่าพยายามแก้สันนิษฐานว่าเป็นไปได้ก็ซื้อโตอยากใครแก้กฎหมายนี่เพื่อให้เพิ่อมอำนาจสันนิษฐานข้าพเจ้าในตอนแก้กฎหมายข้าพเจ้าไปเสนอแต่ว่าปรากฏว่าก็ยังบบท่านได้และอีกอันหนึ่งข้าพเจ้าก็ยังเสื่อมันยัง นักเน้นว่าทั้งสององค์การนี่เป็นองค์การที่ปกปองสิทธิและผลประโยชน์อันชอบธรรมของอพรรคของรัฐและเป็นบอลที่ใบเนื้อเสือใจออของพรรคของรัฐในการจัดตั้งปฏิบัติกฎหมายปกปองกฎหมายเฮ็ดไหระบอบประชาธิปไตายประชา,า,าะสนของพวกเขาซึบต่อ,ตอยื่นยงตลอดไปข้าพเจ้ายังเสื่อมันนั่นๆฉะนั้นต่อกับสององค์การนี้ก็จะต้องได้เพิ่มทวีในการ ก็ต่างปฏิบัตินาทียังละเอียดแรงเข้มงวดนั่นแหละะนันข้าพเจ้าอยากขอมีคำเห็นบางอันแลกเปลี่ยนนั้นขอขอบใจท่านประธาน